มาดูภาพช้านะครับช็อตสวยๆของช่อง9ดูครับขวากระแทกเข้าไปก่อนครับ โดนแล้วเริ่มจะมีอาการครับก่อนหน้านั้นก็โดนนี่ครับโอ้ยดอกนี้ทะลุขั้วหัวใจเลยครับยิงเปรี้ยงเข้าตรงหัวใจพอดีครับดูอีกช็อตหนึ่งนะครับเจาะลำตัวครับ เริ่มจะมีปัญหาครับตัดลำตัวแล้วดูหมัดนี้ให้ดีครับ ย่อครับตัดอีกทีหนึ่งแล้วก็จิ้มนี่ครับโอ้โหเต็มเต็มเลยครับ เต็มเต็มหัวใจเลยครับเปรี้ยงเข้าไปนี่หายใจติดขัดครับระบบหายใจดูครับตัดชายโครงครับตัดหน้าครับ แล้วดูจากด้านหลังครับย่อแล้วก็ตบเปรี้ยงเข้าไปครับโอ้โหดูครับเบื่อโลกไปเลยครับเซนดี้จากอินเดีย ผ่าน basic ในรูปสมัครเล่นมาเยอะครับแต่ว่าเสียดสีในรูปแบบอาชีพ ทนไม่ไหวครับลูกนี้โดนเต็มๆครับ นี่เป็นภาพช้านะครับจากช่อง9โมเดิร์นไนน์จัดให้ดูเลยครับ นี่ครับโดนลำตัวโดนช่องโดนชายโครงไม่ไหวครับโอ้โห ทางได้ครับมีรถไซเรนนำก่อนครับหมัดขวาแล้วก็ซ้ายกดลำตัวเริ่มมีอาการครับช็อตนี้ครับโดนเข้าไปถอยกรูดเลยครับ แล้วดูจังหวะสวนจังหวะแรกของเขาครับบันเบียมาแรงทุกเม็ดนะครับ แต่ว่าอย่างว่าครับกระดูกมวยไทยของเราช่วยได้เยอะครับซ้าย